แต่นี้ก็เอาเรื่องเก่ามาพูดเนาะท่านก็เอาข้อความอันเก่าอันเดิมมาพูด ที่ มีส่งมานี้แต่ก็ พระอาจารย์ก็ไม่หวั่นไม่ไหวแต่ถ้าเจ้าอาวาสไล่หรือว่าชาวบ้านมาไล่นี่เอออันนี้เนี่ย ขอยอมรับแต่พระอาจารย์ก็ไปอยู่ต้นสังกัดมหานิกายแล้วทีนี้นะเพราะว่าพระอาจารย์เป็นนิกายแต่ไปอยู่วัดสายธรรมยุทธ์ นี้พระอาจารย์จะมาขอชี้แจงประเด็นดราม่าเรื่องเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์ ที่มีหนังสือออกมาให้พ้นจากเขตการปกครองของท่านต้องขอขอบคุณในความเมตตาครูบาอาจารย์ที่ยังมีหนังสือมาให้แต่หนังสือที่ทำมานี้ก็คือเป็นเรื่องราวอันเก่าอันเดิมเคยไปกราบเรียนท่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาทำตามที่ท่านบอก โอ้แต่นี้ก็เอาเรื่องเก่ามาพูดเนาะท่านก็เอาข้อความอันเก่าอันเดิมมาพูด ที่ มีส่งมานี้แต่ก็ พระอาจารย์ก็ไม่หวั่นไม่ไหว เพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ่อไม่ได้โดนเจ้าอาวาสไม่ได้โดนชาวบ้านแต่ถ้าเจ้าอาวาสไล่หรือว่าชาวบ้านมาไล่นี่เอออันนี้เนี่ย ขอยอมรับ เออขอยอมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเออครูบาอาจารย์เจ้าอาวาสเราสามัคคีกันพาโยมโยมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่ ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าบอกศรัทธาญาติโยม เพราะว่าพระอาจารย์มีความตั้งใจว่า เอ่อสร้างสถานที่เอาไว้เป็นที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมดึงดูดแรงศรัทธาถ้าพระอาจารย์ไม่ รับญาติโยมเออไม่พาญาติโยมสวดมนต์ภาวนาก็ไม่มีคนเข้าวัดแต่อันนี้ก็คือพระพระอาจารย์ก็มีการกลอุบายแบบใหม่ดึงคนเข้าวัดสวดมนต์บางคนมาจากต่างประทงประเทศบางคนมาจากประเทศนั้นประเทศนี้จากเหนือตลอดใต้ก็ว่าอะไรมาสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาบ้างเนี่ยที่นี่ก็พระอาจารย์ก็มี โครงการที่จะสร้างอาคงอาคารไว้ให้คนปฏิบัติธรรมตอนนี้ก็สร้างได้เยอะละสร้างถนนหนทางชาวบงชาวบ้านก็อำนวยความสะดวก การค้าการขายก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแล้วก็พระอาจารย์ยังจะ จัดสรรหางบประมาณในการซื้อที่ดินตอนนี้ก็ มัดจำกับเจ้าที่เขาแล้ว ว่าจะซื้อที่ว่าจะสร้างเจดีย์ของหลวงปู่มั่นไว้เป็นที่กราบสักการะบูชาแต่โครงการทุกอย่าง หนังสือเขาออกมาให้หยุดสงักให้หมดการก่อสร้างก่อสร้างเออเฮ้ยให้พ้นจาก สังกัดของเราภายในเจ็ดวันนะโอ้โห พอได้อ่านหนังสือนะลูกศิษย์ของพระอาจารย์ร้องไห้กันทุกคนโชคดีอันนี้ที่ยังฝึกกัน สมาธิมาไม่นั้นโอ้ร้องกับเขาเพราะว่าอะไรคือรับไม่ได้ เออแต่ทั้งนั้นทั้งนี้คือเราไม่มีอำนาจเนาะบางคนก็อาจารย์ที่พระอาจารย์ว่าตั้งกฐินไว้ยังเหมือนเดิมกฐินพระอาจารย์ยังเหมือนเดิมอืมยี่สิบเจ็ดนะกฐินยังเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรพระอาจารย์บอกแล้วว่าพูดคำไหนคำนั้นช่วยครูบาอาจารย์ด้วยจิตด้วยใจเพราะว่าท่านรักเราเหมือนลูกเหมือนหลานเออท่านไม่เคยตำหนิติว่าอะไรเออแต่ถ้าพระที่อื่น ตำหนิติว่าไม่ชอบตามเขาก็ช่างของเขาอืมแต่พระอาจารย์ก็ไปอยู่ต้นสังกัดมหานิกายแล้วทีนี้นะเพราะว่าพระอาจารย์เป็นนิกายแต่ไปอยู่วัดสายธรรมยุทธ์ต้องขออภัยครูบาอาจารย์ สายคณะ ธรรมยุทธ์เนาะบางครั้งบางคราวการสื่อโซเชียลหรืออะไรก็คือแบบว่า มันคณะสายธรรมยุทธ์กับเคร่งเคร่งมากยอมรับว่าครูบาอาจารย์สายธรรมยุทธ์นี่เคร่งเพราะฉะนั้นแล้วต้องขออภัยจริงๆเด้อแล้วก็ขอชี้แจงคร่าวๆเนาะ
ขอบคุณ กำลังใจทุกๆกำลังใจนะ แต่ถ้ามันเจอแบบนี้หลวงพี่ก็ขออาถอยออกมา และจริงหลวงพี่ก็ไม่ได้มาอยู่วัดนี้โดยตรงแค่มาช่วยงานครูบาอาจารย์ พอมาช่วยงานครูบาอาจารย์แล้วมีศรัทธาญาติโยมมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เอ่อมากันเยอะก็ช่วยงานต่อแต่ก็ไม่ได้อ่าเข้าต้นสังกัดธรรมยุทธ์หรอกต้องขอขอบคุณในความเมตตาของครูบาอาจารย์
ถ้าไม่ทุบนี่ไม่ได้เพราะว่าอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีของต่ำ
เจ้าที่นี่คือ
มี คือเจ้าที่กับแบบว่าไอ
มาเป็นนิมิตหรืออะไร
เออเป็นนิมิตนะฝันบ้างอะไรบ้างนะ
ฝันอ๋อครับ
ครั้งแรกทุบไปปุ๊บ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 เจอ
เจออะไรอย่างแรกที่เห็นเลยคืออะไร
เจอผ้า ผ้าห่อศพ
ผ้าห่อศพ
แล้วก็เปื้อนเลือดมีกางเกง
อืม อ่าอ่าครับครับอ่าอ่า
จุดจุดจุดด้วยเออแล้วก็มีผ้าทงผ้าถุงโอ้โห
ครับ
ไม่น่าละ เออมันเหมือน มาแบบว่าร่างกายเราถึงกระอึกกระเอือนแบบว่า
ครับ ร้อนรนเลย
เออร้อนรนแบบว่าไม่ไม่เป็นสุขเท่าไหร่